คลิปหน้าผมขอให้พี่เล่น Roblox ใน Minecraft ได้ดีเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะอ๋อหอ นี่มัน Roblox ใน Minecraft แบบเนี้ยเฮ้ยสวยจังเลยแต่ผมก็ยังดูไม่เป็น Roblox นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้มันกลายเป็น Roblox มากกว่าเดิมนะโอเคนะซึ่งตอนนี้ Minecraft ก็กลายเป็นเกม Roblox เป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยน skin เป็นอ่าเบคอนนะใน Roblox เองทุกคนนะ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในมาอ่า MyBlock เออใช่ตอนนี้ผมอยู่ในเกม MyBlock นะเฮ้ยทุกคนเราฟังเสียงดีทุกคน โอ้ยเสียงคือแบบดีมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเลยทุกคนโอเค let's go อ๋อโอเคนะตอนนี้ผมก็ได้เกิดมาแล้วทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปตัดไม้กันเลยนะโอเคโอ้ยทุกคนดูดิคือแบบสวยมากเลยอะโอ้ยทุกคนดูดิโอ้ย สุดยอดไปเลยโอเคเราก็ตัดไม้นะทุกคนนะโอ้ยทุกคนลองดูดิสวยมากเลยอะทุกคนดูดิโอ้ Oh my god ดูดีมากเลยอะอ๋อแต่ผมรู้สึกว่าไม่รู้คอมผมจะไหวหรือเปล่านะ ภาพแบบมันสวยมากทุกคน โอเคนะ ผมก็จะตัดไม้ไปนะ อ่าครับเป็นโต๊ะครับ โอเคเว้ยเฮ้ยทุกคนดูโต๊ะครับดิ โอเค ผมก็ได้ pickaxe ไปแล้วนะ เป็นค้อนซะมากกว่าทุกคนนะ โอเค ผมต้องไปขุดหินแล้วตอนนี้ เฮ้ยทุกคนผมเจอถ้ำด้วยทุกคน เจอถ้ำด้วยนะ โอเค ผมก็อาจจะไปแบบช้าๆนะ โอเค ผมได้หินมาสิบหกก้อนแล้วทุกคนนะครับเป็นครับเป็นดาบดีกว่า นี่เฮ้ยดาบไม่แร่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นเดี๋ยวผมขอลองขุดหน่อยได้ปะแร่อะไรอะแร่อะไรเนี่ยแร่อ๋อ copper โอเคผมว่าผมขึ้นไปด้านบนดีกว่านะ นี่คืออะไรอ๋อเป็นหินปกตินะโอเคผมขึ้นไปด้านบนดีกว่าผมจะไปอ่าหาอาหารนะเฮ้ยทุกคนดูดิอ่าเฮ้ยเจอไก่แล้วทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้ยขอหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นอ่านี่เนื้อไก่เหรอโอเคผมได้มาสองอันแล้ว เฮ้ยน้องหมูโอเคผมได้เนื้อหมูมาสามอันนี่โอเคโอเคเราก็ลงถ้ำกันเลยนะโอเคทุกคนเราเจอถ่านแล้วทุกคนอ่ามันเฮ้ยมีอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงเหมือน skeleton เลยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่ไหนอะเฮ้ยมีแร่เหล็กด้วยทุกคนเฮ้ยนั่นไงเจอละเจอละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายตาย เฮ้ยอันตรายเกิน เฮ้ยโอเคเฮ้ยเสียงซอมบี้เหรอโอเคเจอถ่านด้วยเฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ย skeleton เหลือโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอ้ยเกือบตายโอเคตรงนี้ผมเจอเหล็กด้วยขอหน่อยนะโอเคผมได้เหล็กมาเก้าอันนะเฮ้ยอะไรอะ โอ้ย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 ตกใจหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวมากันเยอะมากอ่าผมขอโทษผมไม่แพ้แล้วอ่ะมานี่มานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วโอ้ยผมก็ว่าอยู่ว่าเมื่อกี้แบบเสียงอะไรแบบเสียงเหมือนแบบมีตัวอะไรเดินอยู่เลยทุกคนหันไปปุ๊บเจอ creeper เลยทุกคนโอ้ยมันก็มีแร่เยอะมากเลยนะทุกคนนะ โอเคผมรีบขึ้นไปข้างบนดีกว่าทุกคนผมผมไม่ค่อยชอบที่นี่เลยอ่าผมว่าผมผม เริ่มหลงแล้วเฮ้ยอะไรอะไอ้สีฟ้าตรงนั้นน่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันอันตรายแบบนี้เนี่ยว่าผมไม่ไปดีกว่า โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นมาด้านบนแล้วทุกคนนะก็โอเคครับทุกคนอ่าก่อนที่คอมผมจะไม่ไหวกว่านี้ทุกคนนะ หากว่า ใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนนะ